สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันอาทิตย์นะฮะโอ้โหแป๊บเดียว วันอาทิตย์ละ โอ้โหแดดออกแต่เช้าเลยวันนี้แต่ว่าอากาศนะฮะไม่เย็นเท่าเมื่อวานนะ โหเมื่อวานตื่นเช้ามานะครับจนสั่นนะฮะ สิบเอ็ดองศานะวันนี้ สิบห้านะตื่นมาสิบห้าวันนี้ มาอัปเดตสภาพอากาศแล้วก็มาดูบรรยากาศกันนะครับ สิบห้าองศานะครับอัปเดต อันนี้นะฮะ ถือว่ากำลังดีนะกำลังดีเมื่อวานหนาวไปนะเมื่อวาน หลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ รับชมที่จังหวัดอะไร อุณหภูมิที่บ้านของท่านเท่าไหร่กี่องศานะครับผมมาพูดคุยทักทายกันนะครับ บรรยากาศเช้านี้ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชฮะ นี่นะมาเซลฟี่นะ อากาศยามเช้า สวัสดีครับ วานเย็นกว่านี้นะครับโอ้เสียงนกนะ เฮ้ย อ๋อมีน้ำนะฮะนึกว่าท่อรั่วนะนี่นี่ น้ำหยด โอ้แต่ไข่งามๆมาหา FC มาดูแต่ไข่หน่อยเช้านี้ เช้านี้ อืมแต่ไข่แบบอ้วนนะ ยังเป็นดอกสวยงาม ตามท้องเรื่อง มะนาว เนี่ยบรรยากาศช่วงเช้านะหมอกนะหมอกนะเนี่ยเปียกๆเนี่ย น้ำหมอกนะครับเนี่ย หมอกก็จะลงประมาณสักห้าโมงละห้าโมงเย็นก็จะลงละเริ่มลงละ หนูน่าจะเยอะนะครับ Fc น่าจะมีหนูเยอะนะแถวนี้นะเพราะป่าข้าวมัน มีหญ้ามีโพรงนะเยอะนะน่าจะหนูเยอะนะแถวนี้ ใครเป็นเซียนหนูนะครับ มาไปดูบรรยากาศด้านหน้านะครับนี่ ลานปู่นะครับ โอ้ลมเย็นสบายมากนะฮะบรรยากาศเอ็มชอบนะหน้าหนาว ชอบกับหน้าร้อนนะโอ้โหหน้าร้อนนี่แบบ อยู่ยากนะฮะหนาวก็อยู่ยากแต่ว่ามันสดชื่นนะ สบายตัวเลย เมื่อคืนอาบน้ำโอ้โหสะบั้น น้ำอย่างเย็น น้ำวังปู่ เย็นเจี๊ยบ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะฮะก็ใกล้ครับ สำหรับ งานปู่นะครับอีกไม่กี่วันนะได้อัปเดตมาอัปเดตกัน วันนี้สามสิบแล้วอ่ะเราดูปฏิทินเลยอ่ะนับไล่กันเลย สามสิบเรามาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบวันนะฮะอีกเก้าวัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะอีกสิบวันสิบวัน สิบวันนะครับผม ก็จะถึงงานแล้วนะครับหวดเข้ามาละใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตเชิญชวน Fc ทุกท่านนะครับที่ ไม่ติดภารกิจนะฮะหรือว่าว่างเว้น จากภารกิจจากธุระนะฮะก็เรียนเชิญนะครับมาที่วังปู่ปาริจิตนคราชนะฮะนี่ เรียนเชิญมาที่วังปู่ปาริจิตนคราชนะครับงานมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะครับเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับ ป้าแตนนะฮะแล้วก็ยูทูบเบอร์นะพี่อนุวัฒน์นะฮะหลายๆท่าน มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะนะฮะ ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีที่แล้วนะฮะปีที่สามนะ ปีสามจัดใหญ่มากปีนี้ก็ไม่แพ้ปีที่สามแน่นอน ป้าแตนการันตีนะครับ ปีที่สี่นะปีนี้ปีสี่ละผ่านมาแป๊บๆนะครับบวงสรวงองค์ปู่เข้าปีที่สี่ละก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับถือว่าเป็นงานประจำปีของ พวกเราชาว ลูกหลานนะฮะปู่ปาริจิตนคราช อากาศสดๆ เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ละแป๊บเดียว เดี๋ยวเอ็มก็บายบายนะเดินทางกลับ ดอนนะ เพื่อที่จะลุยภารกิจ ต่อเนื่องกับ พวกบัญชานะครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายนะด้วยบรรยากาศ ยามเช้านะฮะทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศยามเช้าเช้า ที่วังปู่ปาริจิตนาคราช โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ